สมเด็จพระนางเจ้า ขออภัยค่ะ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี กำหนดเสด็จออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ เพื่อทำการรักษา ฉีดวัคซีน แล้วก็ทำหมันให้กับสุนัขและแมว อยู่ที่จังหวัดเลยและจังหวัดอุดรธานี ในวันที่ 13 ถึง 19 ตุลาคม 2566 นี้ค่ะ ที่ห้องประชุมกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมสรรหา อาคาร 1 ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี นายวันชัย คงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นประธานการประชุมเตรียมการรับเสด็จ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ในโอกาสเสด็จออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ เพื่อทำการรักษา ฉีดวัคซีน แล้วกะเฮ็ดหมันเนาะค่ะ ให้กับสุนัขแล้วกะแมว ในพื้นที่จังหวัดเลย จังหวัดอุดรธานี ระหว่างวันที่ 13 ถึง 19 ตุลาคม 2566 นี้ค่ะ พร้อมกับมอบหมายภารกิจในการตรวจเตรียมการรับเสด็จนะคะ เพื่อให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและกะสมพระเกียรติค่ะ
ทั้งนี้ค่ะ การออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ ก็เพื่อทำการรักษาฉีดวัคซีน และก็ทำหมันให้กับน้องสุนัขและแมว อยู่จังหวัดอุดรธานี กำหนดออกหน่วยในวันที่ 17 ฮอด 18 ตุลาคม 2566 เริ่มในเวลา 8 โมงเช้าเลยค่ะ เป็นต้นไป ซึ่งจัดอยู่บริเวณศาลาการเปรียญวัดเกสรศีลคุณ หรือวัดป่าบ้านตาด ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ค่ะ พี่น้องประชาชนก็สามารถพาน้องหมาน้องแมวนะคะ เข้าไปรับการรักษาได้
ค่ะ เนาะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าเป็นต้นไปค่ะ อยู่วัดบ้านตาดเนาะค่ะ